สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะคุณผู้ชม วันนี้ป้าพรมาอยู่ที่ อำเภอขนอมนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้เพิ่งจะมาถึงที่โรงแรมตอน 4 ทุ่ม 45คุณผู้ชม 4 ทุ่ม 45นะคะ ขนอมนี่อยู่ในตัวเมือง โรงแรมนี้อยู่ในตัวเมืองอำเภอขนอมเลยนะคะคุณผู้ชมตรงกันข้ามโรงแรมเนี่ยมันจะมีเซเว่นถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่หาที่พักนะคะ โรงแรมนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งได้นะคะ จะอยู่ตรงข้ามเซเว่นเลยนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวอดอยาก <laughs> นะคะ แล้วก็เยื้องๆไปอีกหน่อยก็นู้นตรงนู้นจะเป็นโลตัสนะคะ เป็น โลตัสเอ็กเพรสนะคะคุณผู้ชมแล้วก็นี่คือโรงแรมศรีขนอมนะคะคุณผู้ชมคะมี3ชั้นนะคะคุณผู้ชมมี3ชั้นนี่เรามากับ บัสคันนี้นะคะ มาทัวร์นะคะคุณผู้ชมคะ โรงแรมศรีขนอม ก็ ราคาไม่แพงนะคะคุณผู้ชม ที่ป้าพรดูราคามาก็คือ ถ้าเป็นเตียง เดี่ยวมั้งจะ400กว่าบาท ถ้าเตียงคู่ก็500กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมราคาประมาณนี้แหละ ราคาขึ้นลงยังไงก็คุณผู้ชมก็ลองโทรมาสอบถามได้นะคะ คุณผู้ชม นี่เป็นโรงแรมศรีขนอม เนี่ยค่ะ ก็ราคาไม่แพงมากนะคะ คุณผู้ชมป้าพรได้ห้องมาแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูสภาพ ภายในห้องพักกันนะคะอ่ะอันนี้คือบริเวณหน้าโรงแรมนะคะคุณผู้ชม บริเวณหน้าโรงแรมเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ เข้ามาปุ๊บก็เป็น เคาน์เตอร์เลยนะคะ เราก็มาสอบถามที่เคาน์เตอร์ได้ นี่เดี๋ยวนี้ราคาเป็นอย่างนี้
มาดาม301ชั้น 3
นี่ค่ะ ราคาห้องพักประมาณนี้
แถวที่นั่งด้วยกันคนนั่งริมเนี่ยนะ
นะคะ
อ๋อนี่
ก็มี
เอาของผมตรงไหนก็ได้309มา
นั่งรอพักได้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน ป้าพรได้ห้อง204นะคะ เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยว หาไฟเปิดตรงนี้มันอยู่ไหนเนาะ นู่นหัวเตียง พี่แดงเปิดหัวเตียงให้หน่อย เข้ามาก็จะมี เป็นเตียงเดี่ยวอย่างนี้นะคะ ข้างล่าง แบบนู้น เปิดแอร์ให้หน่อย ก็จะประมาณนี้ข้างบนก็ มีแอร์นี่ แต่ว่า มีกลิ่นอับนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชม ก็ มีกลิ่นอับนิดหน่อย แต่ว่าห้องก็ดูสะอาดดีนะคะ มี ตู้เย็นมินิ มีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็นี่จะเป็นห้องน้ำ มีโถสุขภัณฑ์ อ่างล้างมือล้างหน้า เครื่องทำน้ำอุ่น ห้องน้ำก็ไม่แคบเท่าไหร่แต่ไม่มีกั้นเปียกแห้งนะคะคุณผู้ชม แต่ราคานี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเปิดแอร์ก็ จะไม่ค่อยอับให้มีทีวีให้นะคะ แล้วก็มีโต๊ะ มีเก้าอี้ เอาไว้ให้วางของได้ ประมาณนี้คุณผู้ชม ก็ราคาอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ 400 กว่าบาท 500 กว่าบาท ก็ถือว่าราคาไม่แพงมากนะคะ แล้วก็ได้ห้องประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่อ่ะ คุณผู้ชม ก็ไม่น่าเกลียดนะคะ ไม่น่าเกลียด ถือว่ารวมๆแล้วคือโอเค ถ้าใครจะมานะคะ มาพักที่ โรงแรมศรีขนอมนะคะ อยู่ในตัวอำเภอขนอมเลยนะคะ ก็ราคาอย่างที่ป้าพรแจ้งไป ถ้ายังไงก็โทรมาสอบถามเขาได้นะคะ ราคามีขึ้นลงหรือเปล่าป้าพรไม่แน่ใจนะคะ ช่วง high season low season อะไรพวกเนี้ยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ เจอกับป้าพรคลิปหน้า สวัสดีค่ะ